สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
สวัสดีครับ
ATHCHANNEL ครับผมวันนี้กลับมาพบกันอีกครั้งวันนี้เรามา reaction นะครับเป็น เอ็ม วี ชื่อเพลงว่าลาวดวงเดือนนะครับ สองพันยี่สิบเอ็ด ก็คือชื่อ Under the Same Moon เป็นโปรเจกต์พิเศษนะครับจริงๆเขาก็เอานักแสดงของ จี เอ็ม เอ็ม หลายๆคู่หลายคนนะครับมามาทำโปรเจกต์พิเศษร่วมกับเด็กผู้ด้อยโอกาสหรือว่าเด็กเอ่อหรือว่าแล้วก็ส่งเสริมการกีฬาด้วยส่งเสริมสุขภาพด้วยเป็นแบบของของชื่อชื่อโปรเจกต์ว่า
อือหือ
Special Olympic Thailand นะครับผมก็ค่อนข้างจะแบบเออก่อนหน้านี้ก็จะมีทั้งไบรท์วินมีทั้งเตนิวอ่ะเข้ามาร่วมร้องเพลงกับร่วมในโปรเจกต์นี้ด้วยอันนี้ก็เป็นคราวของคริสสิงโตแล้วก็ร้องเพลงเรื่องเกี่ยวกับเออใช้เพลงลาวดวงเดือนมาปรับ
โอลิมปิกไทยแลนด์ อือหือ
ใช้ทำนองลาวดวงเดือนแต่มาปรับเนื้อใหม่ปรับอะไรใหม่เพื่อให้มันเข้ากับสิ่งที่เขาอยากจะสื่อถึงนะครับผมซึ่งที่เราเห็นแบบแวบแวมมาคือเขาน่าจะไปทะเขาต้องการจะสื่อถึงเกี่ยวกับเด็กผู้ด้อยโอกาสอย่างเด็กที่เป็นออทิสติกหรือเด็กที่เป็นดาวน์ซินโดรม
ซินโดรม
ในการในสำหรับที่เราจะเข้าไปช่วยเขาได้ยังไงหรือเขาเป็นคนเหมือนกับเราอ่ะเราจะทำให้เขารู้สึกว่าเราเป็นส่วนหนึ่งหรือเราอยู่บนโลกเดียวกัน
พี่ว่ามันเหมือนกับพยายามจะสื่อว่าคือเราอยู่ร่วมโลกใบเดียวกันเราจะใช้ชีวิตยังไงอยู่ด้วยกันมากกว่าอืม
อืม อืม มันก็เลยกลายเป็นชื่อว่า Under the Same Moon นะครับคือใต้พระจันทร์ดวงเดียวกันเพลงลาวดวงเดือนเนี่ยครับก็เป็นเอ่อเป็นเพลงนะครับผมที่พระเจ้าบรมวงศ์เธอนะครับผมพระองค์เจ้านะครับผมเพ็ญพัฒนพงศ์นะครับผมเป็นผู้ทรงนิพนธ์ไว้เมื่อแต่
อือหือ
นานแล้วแหละตั้งแต่สมัยรห้าเลยอ่ะ
ใช
อืม่นานมากเพลงนี้นานมากครับผมก็เป็นเพลงที่ทรงคุณค่าแล้วก็ยังเป็นเพลงไทยเดิมที่ถูกเอามาร้องกันถึงปัจจุบันนี้นะครับผมแต่ทีเนี้ยเราเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขาจะปรับเปลี่ยนอะไรไปยังไงให้เหมาะสมกับยุคสมัย
อืม น่าจะเป็นร้อยปีแล้วอะเพลงเนี้ย
อืมอืมอืมขอขอบคุณทาง Special Olympic Thailand นะครับที่อนุญาตทำ reaction ได้โอเคครับอ่ะเดี๋ยวไปดูกันนะครับผมกับลาวดวงเดือนสองพันยี่สิบเอ็ดครับไปอืมปีสองสี่สี่หกนะ
อืม
โอ้ ละนอ ดวงเดือน เอ๋
วีสวยมาก
ย
อืมน้องผอมมากเลยอะ
จะแหว่งหรือว่าวเจ้า ก็ยัง เป็นเดือน ข้างขึ้นข้างแรม วับแวมแสงเย็น เป็นเพื่อน แจ่มจ้า หรือพระเลือน เจ้าก็เป็นเดือน ดวงเดือน
จับลอนเปียกด้วยอ่ะ
ทุกคืนที่มองพระจันทร์ฉันจะได้กำลังใจ พระจันทร์ไม่เคยไปไหนยังอยู่คู่เคียงท้องฟ้า
แม้มีเมฆมัวมืดมน ถึงแรมร้างเป็นบางครา
นี่ไม่ใช่เนื้อเพลงลาวดวงเดือนนะฮะ
อืม
ไม่นานก็จะ
เปลี่ยนเมืองเขาเปลี่ยนเนื้อใหม่หมดเลย
แต่งเพิ่มเข้าไป
คืนมามาอยู่คู่เคียงเป็นเพื่อนใจ
จันทร์ส่องแสงนำทางเป็นพลังให้ฉันเดินไปบนเส้นทางที่แสนยาวไกลไม่หลงทาง จันทร์ส่องแสงเรืองรองบอกความจริงให้ฉันเข้าใจ
ชอบตรงแบบ ตรงหูอะเครื่องหูอะเป็นอุบะเหมือนแบบ
แตกต่างกันก็ฝันไปไกล
งานไม้ดอกไม้อะ
ใต้พระจันทร์
ชุดของสิงคริสสิงโตก็สวยแบบผ้าไทยอย่างเงี้ย
เหมือนกัน ทุกคน โอ้และน้อ ดวงเดือนเอ๋ย จะแหว่งหรือว่า เจ้าก็ยัง เป็นเดือน ข้างขึ้นข้างแรมวับวามแสงเย็นเป็นเพื่อน แจ่มจ้า หรือพระเลือนเจ้าก็เป็นเดือนดวงดาว
น้องเขาเป็นทูตของโปรเจกต์นี้น้องผู้หญิง
อืม
น้องอาดา
จันทร์ส่องแสงนำทางเป็นพลังให้ฉันเดินไปบนเส้นทางที่แสนยาวไกลไม่หลงทาง จันทร์ส่องแสงเรืองรองบอกความจริงให้ฉันเข้าใจแตกต่างกันก็ฝันไปไกลใต้พระจันทร์เหมือนกันทุกคน โอ้และน้อ ดวงเดือนเอ๋ย จะแหว่งหรือว่า เจ้าก็ยัง เป็นเดือน
ชุดสูทแบบเป็นลายกระหนก
ข้างขึ้นข้างแรมวับแวมแสงเย็นเป็นเพื่อน
ลายปัก
แจ่มจ้า หรือพระเลื อนเจ้าก็เป็นเดือนดวงเ
เอดา อืมชอบกระจกเมื่อกี้มากเลยที่แบบกับเหมือนพระจันทร์สวย
อืม ทำเป็นวงกลม
อืมก็ร่วมทำบุญกันได้นะครับผม กับสมาคมกีฬา Special Olympic ประเทศไทยนะฮะ
มันคือกีฬาที่แข่งหลังโอลิมปิกปะ
มันไม่ใช่ มันไม่ใช่โอลิมปิก เออ คือมันแค่ชื่อให้มันเป็นชื่อโอลิมปิกเฉยๆ
เออ อืม
แต่จริงๆมันเป็น เออเขาเขาจัดตั้งสมาคมนี้มาเพื่อเหมือนกับแบบว่าเป็นเพื่อสนับสนุนการกีฬาของคนที่แบบพิเศษ
อืม
อืมอืมประมาณนั้น แล้วก็ เออมันชื่อเนี่ยชื่อชื่อชื่อบริจาคเพื่อสนับสนุนกีฬา Special Olympic นะครับผมก็เป็นแบบทำขึ้นมาเพื่อโปรเจกต์นี้แหละเพื่อสนับสนุนส่งเสริม
คล้ายๆแบบนี้ปะเอเชียนเกมมันก็จะมีพาราลิมปิกอะไรประมาณคล้ายๆกันปะ
ประมาณโอลิมปิกเขาเรียกมีแบบมีมีพาราลิมปิกมีอะไรอย่างเงี้ยเออ
อืม special
special แต่ก็อันนี้คือส่วนหนึ่งเขาก็ไปช่วยเรื่องเกี่ยวกับเด็กผู้ด้อยโอกาสด้วยนะอืมอืมอืมด้วยความที่เพลงเพลงเนี้ยก็คือมันเป็นเพลงที่เมื่อกี้ทั้งหมดที่ฟังมาคือลาวดวงเดือนเนี่ยมันต้องโอละนอดวงเดือนเอยเนาะพี่มาว่าวรักเจ้าสาวคือมันจะเป็นไม่คือท่อนตั้งแต่หลังโอละนอไปอ่ะถูกเปลี่ยนหมดเลยอืมก็คือมีใช้แค่ท่อนเดียวคือโอละหนอดวงเดือนเอยที่เหลือใช้ทำนองของดาวดวงเดือนมาใช้แต่เขาเปลี่ยนตรงพี่มาว่าวเป็นชอบที่เขาบอกว่าจะแหว่งหรือเว้าก็ยังเป็นเดือนอืมมันรู้สึกว่าเหมือนกับคนแบบว่าไม่ว่าจะแบบแบบไหนเนาะคือสุดท้ายดวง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 จันทร์มันจะมีทั้งข้างขึ้นข้างแรมเนาะมันจะมีทั้งวันที่คืนแรมที่เราเห็นพระจันทร์ไม่เต็มดวงหรือจะเป็นคืนมืดที่เราไม่เห็นพระจันทร์เลยไม่ว่าจะเป็นแบบไหนสุดท้ายก็ยังเป็นพระจันทร์ดวงเดียวอะดวงเดียวกันอยู่ตรงนั้นอยู่เหมือนเดิม
อืม เปลี่ยน อืม อือหือ เวลามันอาจจะไม่ใช่เวลาเดียวกันหรือว่าจังหวะโอกาสของคนแต่ละคนไม่เท่ากันแต่สุดท้ายเรามองขึ้นไปบนฟ้ามันก็เป็นพระจันทร์ดวงเดียวกัน
อืม อืมเพราะฉะนั้นน่ะมันก็คือเปรียบเหมือนกับว่าไม่ว่าเขาจะเป็น เออแต่ละคนจะเกิดมาแบบไหน แต่สุดท้ายเขาก็ยังเป็นคนมีความเป็นมนุษย์เหมือนกัน ทุกๆคนมันมีความสวยงามที่อยู่ในนั้นเหมือนกัน ก็เขาต้องการเสนอแง่มุมว่าสุดท้ายเนี่ยมันไม่ว่าจะเป็นข้างขึ้นข้างแรมอ่ะสุดท้ายไม่ว่าจะเป็นด้านมืดด้านสว่างแต่สุดท้ายมันจะมีความสวยงามอยู่ในนั้น เพราะมันจะเป็นคนเหมือนกัน
การใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันคือบางทีมันก็เข้าอกเข้าใจกันแหละแล้วก็ใช้ชีวิตอย่างสันติอืม
อืม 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 มันมันก็จะมีคนที่อาจจะแสงแสงสว่างหน่อย บางคนก็จะแสงพร่าหน่อย แต่สุดท้ายมันก็ยังเป็นพระจันทร์เหมือนกัน
อืม
อืมชอบนะแล้วก็ชอบดีใจที่น้องๆได้มาอยู่อยู่ทำโปรเจกต์อะไรแบบนี้ที่ดีๆแล้วก็สำหรับสังคมนะครับผมอย่างที่สิงโตเนี่ยก็เออว่าเหมาะกับเขาด้วยเหมาะกับลุคของพี่สิงโตด้วยที่จะออกมาร้องเพลงไทยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ชอบท่อนที่คริสเขาร้องที่เขาจะมีความเป็นแบบสไตล์เขาอะ
จริง มีใส่ความเป็น
อืม
signature ของเขาแหละ
มีความเป็น signature ของเขาในท่อนที่แบบเขาต้องร้องที่เป็นร้องเดี่ยวของเขาอะ
จะมีจังหวะนิดนึงมีรามอืม
จังหวะใช่คล้ายๆเพลงของเขาที่เป็น rhyme ที่เป็นจังหวะที่เราจะคุ้นเคยกับสไตล์ของคริสที่เป็นแบบนี้แมวไม่แน่ใจว่าน้องคริสเนี่ยแต่งเองหรือเปล่านี่พยายามจะถ่ายถ่ายดูอยู่ว่าผู้แต่งเมื่อกี้เขาจริงๆเขาบอกผู้แต่งแล้วแหละแต่เมื่อกี้ลืมดูไม่ทัน ไม่แน่ใจว่าทั้งเพลงเนี่ยคือคริสเขามีส่วนในการแต่งเนื้อบางส่วนบางช่วงด้วยหรือเปล่านะถ้าใครมาใครรู้ก็มาบอกด้วยละกันนะครับผมประมาณแล้วก็คิดว่าน้องเป็นความเป็นตัวน้องสูงมากชอบสูตรด้วย พี่พี่แอบดูแต่น้องเอดา
อืม อืม
เครื่องหู
คือเอาจริงๆอ่ะพี่ว่าเขาใส่ detail ความเป็นไทยเข้าไปเยอะแหละ
ใช่ใช่ใช่
แล้วก็ไม่ว่าการจัดองค์ประกอบเสื้อผ้าเครื่องดนตรีเองแล้วพี่ว่าคือตอนแรกก็ไม่คิดนะว่าสูทผ้าไทยแต่ใส่คอเต่าอะอย่างสิงโตก็ดูเท่ดูดีขึ้นมาเลยและสีดำอืม
อืม อืม อืมอืม สูทเป็นผ้าไทยลายจกไทย แบบว่าทุกอย่างเราใช้ผ้าใช้ลายไทยมาประกอบก็ถือว่าคนคิดก็ค่อนข้างจะคงความเป็นไทยด้วยคอนเซปต์เพลงก็มีความเป็นไทยเดิมด้วยแหละก็เลยบอกว่าใช้ความเป็นไทยมาช่วยนะครับผมก็ถือว่าเป็นการ
อืม อืม
mix ที่ดีใน เอ็ม วี แล้วก็ เอ็ม วี ก็สวยมากด้วยอืมอ่ะก็ถือ
แต่ให้ฉันไปใส่ชุดไทยนี่ฉันตายเลยนะ
เอ้ยก็ใส่สูทไทยไงใส่ได้อยู่สูทใหม่อะไรอย่างเงี้ยอืมอืมอืมก็ถือว่าเขาเรียกว่าทั้งสองคนเป็นทูตศิลปิน
อู้แต่ฉันว่าฉันไม่รอดอ่ะโอ้ อืม
คริสกับสิงโตนะครับเป็นทูตศิลปิน แล้วก็มีทูตยุวชนก็คือน้องเอดาร่วมรองด้วยนะครับผมก็ถือว่าเป็นตัวแทนของสังคมในการสนับสนุนเรื่องอะไรแบบนี้
แล้วจริงๆพี่ว่าคริสสิงห์อ่ะเขาค่อนข้างมีแฟนคลับอยู่ในหลายๆประเทศด้วยแหละการที่เขาได้มาเป็นตัวแทนอะไรอย่างเงี้ยพี่ว่าก็ถือเป็นโอกาสที่ดีเนอะที่จะได้แบบสื่อสาร
อืม อืม อืม
message นี้ออกไปในประเทศต่างๆด้วย
อืม อืมเพราะถือว่าจริงๆแล้วกลุ่มคนเหล่านี้ที่เป็นนักกีฬาหรือคนที่มีแบบว่าเอ่อผู้พิการทางสติปัญญาแบบนี้ก็ถือว่าเป็นกลุ่มเปราะบางในประเทศไทยนะครับผมที่ประเทศไทยหรือคนทั่วไปที่เอ่อควรถ้าเรามีกำลังเราก็ควรจะให้การสนับสนุนแล้วก็ช่วยเหลือพวกเขาด้วยนะครับผมถือว่าเราอยู่เป็นเขาเป็นคนเหมือนกันอ่ะเราไม่ได้เราไม่ได้แยกกันว่าเขาเป็นคนพิการหรือเราเป็นคนปกตินะครับเพราะงั้นเรามีโอกาสแล้วก็อยากให้ช่วยเหลือกันอืมอืมอืมก็เพื่อจะให้เขามีศักยภาพในการใช้ชีวิตต่อไปในสังคมของเราได้เหมือนกับคนปกติอืมคนบางคนเดี๋ยวนี้โหบางคนเป็นออทิสติกหรือคนเขาเก่งกว่า
อืม จริง จริง
สติปัญญาในดังด้านเขาฉลาดกว่าคนทั่วไปด้วยซ้ำอะไรเงี้ย
คือเหมือนพี่เคยดูสัมภาษณ์อยู่คนหนึ่งนะที่เป็นผู้ปกครองอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่าจริงๆแล้วน้องๆเขาอะ
อืม อืม อืม
ไม่ได้ต้องการความเห็นใจหรือสงสารนะแต่เขาต้องการโอกาสต้องการแรงสนับสนุนแล้วก็กำลังใจแค่นั้นเองอืม
อืม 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 อืมอืม โอเคครับ ก็เข้ากับคอนเซปต์นะครับ Under the same moon ครับ พระจันทร์ดวงเดียวกันนะครับ ผมก็ชื่นชอบมากแล้วก็ยินดีกับน้องซีสิงโตที่ได้มาทำโปรเจกต์ดีๆแบบนี้ให้กับสังคมด้วยนะครับ
อืม ครับ
เอาไว้เจอกันใหม่ในครั้งหน้าขอบคุณที่มาติดตามกัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วย แล้วก็ติดตามได้สี่ช่องทาง YouTube Instagram Twitter แล้วก็ Facebook วันนี้ไปก่อนนะครับ
ครับ
บ๊ายบาย